สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาสรุปภารกิจเด่นของผู้บริหารจังหวัดพังงาภายใต้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายรัฐบาลในรอบเดือนกันยายน 2567 ภารกิจเด่นนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพังงาประจำปี 2567 มอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่ม 44 ฉบับพระราชทานโดยมีผู้บริหารสถานศึกษาจากโรงเรียนต่างๆรวม 48 โรงเรียนเปิดโครงการเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทำงานถนนแก่เด็กและเยาวชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดพังงาประจำปี 2567 พลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เปิดงานกีฬาสัมพันธ์ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดพังงา ปล่อยขบวนสื่อมวลชนและหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรเส้นทางประวัติศาสตร์ในเขตอำเภอเมืองพังงาภายใต้โครงการพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาประจำปีงบประมาณ 2567 เปิดงานย้อนตำนานเมืองตะโกลาสู่เสน่ห์อารยะเมืองเก่าตะกั่วป่าตะกั่วป่า Everlasting Charm and Memories เปิดโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn เปิดโครงการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทย ปี 2567 OTOP Product Champion OPC ระดับจังหวัด มอบทุนการศึกษาของมูลนิธิมิตรภาพไทยไต้หวันให้กับนักเรียนจาก 3 โรงเรียนและอีก 1 หน่วยงาน ลงพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองพังงา นำสิ่งของและถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 3 ครัวเรือน ภารกิจที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามอบหมายให้นางสาวนิรชาบัณฑิตชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดอบรมโครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พลังงานในพื้นที่จังหวัดพังงา เข้ารับใบประกาศเกียรติคุณในการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินร่วมงานวันพัฒนาชุมชนภายใต้ทีมงานเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนณศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการคัดกรองและวินิจฉัยความพิการประจำปี 2567 เปิดงานอีเวนต์ประชาสัมพันธ์สินค้าอัญมณีและเครื่องประดับเชื่อมโยงการท่องเที่ยวภายใต้โครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอัตลักษณ์เมืองใต้เชื่อมโยงการค้าโลกปี 2567 เปิดงานประชารัฐร่วมใจพัฒนาอาหารปลอดภัยสร้างรายได้สู่ชุมชน ภารกิจที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามอบหมายให้นายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวต้อนรับและร่วมงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 71 จังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมความสำเร็จการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เปิดโครงการอบจ.พังงาเฮลท์แคร์สนับสนุนวัสดุวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ เปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่ประจำจังหวัดพังงา พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับพื้นที่จังหวัดพังงา เป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2567 ณ บริเวณเขื่อนริมคลองพังงา ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานำส่วนราชการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยไหลท่วมบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ผลิตรายการเล่าเรื่องเมืองพังงาสัญจร ณ ร้านหับเผยคาเฟ่ บายกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา พร้อมนายมิตรารุณพรหมอินทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงา